สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ เราจะขึ้นเขาไปกันกับแม่เจ้ยนู่นค่ะ วันนี้เราจะไปหาอะไรในป่ากันนะคะ มีอะไรเราเอาทั้งนั้นเลยขึ้นมาเลยเจ้ย ทางก็สบายแล้วนี่ เอารถขึ้นมาก็ได้แล้ว หลังจากที่ทำทาง โอ้ สบายเลยนี่ เอารถขึ้นมาก็ได้แล้ว นี่ โอ้โห เป็นทางขึ้นสบายเลยนะคะย่าหนิงก็เอารถขึ้นมาไว้ตรงนี้นะคะ
ขาขึ้นมันได้อยู่
ขาลงไม่ได้
ขาลงค่อยกลัว
โอ้ ได้หมดนั่นแหละ แต่ว่า
ทางมัน
ค่อยนี่ เราไปเก็บมะกอก โอ้ย นู่นมะกอกแม่ถิน
โอ้
โอ้ ไปเก็บมะกอกไว้ ไว้ตำส้มตำป้า มาเบิ่งแม่มะกอกนี่ โอ้ย
ขากลับค่อยเก็บ
ขากลับค่อยเก็บบ่ โอ้ แต่ว่ามาดูไว้ก่อน
ไปแล้วมันจะหนัก
เออ มาดูไว้ก่อน อุ้ย นี่ นี่เจ้ยนี่
หอม
โอ้
นี่หอมเลย
นี่มาเจ้ย โอ้โห มะกอก ใช่เลย เดี๋ยวเราเก็บกองไว้ก่อน นี่ อู้ นี่เยอะเลยเจ้ย เก็บกองแล้วใส่ตู้เย็นไว้ นี่ มันจะหมดฤดูกาลมันเหรอเด้อ นี่
มะกอก โอ้ย กำลังสุก
มันกำลังสุกต้นนี้น่ะ เราเดี๋ยวกองไว้ก่อน แล้วเรามาเราค่อยเอา อย่าบอกนะว่าเขามาแล้วเขามาว่า โอ้ย มะกอกคือหล่น กองกระปูนอยู่แท้ เขามาเอาของเฮาบ่ได้เด้ นี่ อุ้ย เยอะเลย โอ้ จะเก็บไปใส่แช่ ใส่แช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ป้า บูหลายได้เจ้ยเอ้ย เก็บกองไว้ เก็บกองไว้
โอ้ย เยอะแท้ มีแต่ลูกมะกอก
เก็บกองไว้ เก็บกองไว้
มันกำลังสุก กำลังร่วงหล่น
โอ้ มะกอกต้นนี้มันเป็นรา ใช่ มันสุก มันสุกล่า คนอื่นเขาหมดละเด้ หวานด้วยเด้ มะกอกต้นนี้น่ะ แซ่บเด้อ หวานแป๊บแป๊บ โอ้ย นี่ เราเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ เวลาที่มันหมด เราก็จะได้ใส่ส้มตำได้กินทั้งปี เยอะเลย
เอาใส่
เยอะเลย มันตกจนแตกเนาะ
บรรยากาศ อืมดูมันตกไป
อืม อือหือ ต้องเขี่ยเขี่ยหาด้วยเจ้ย โอ้ใบตองโอ้ยโห
อยู่
อือหือ
มันก็ร่วงลงเป็นข้างล่างนู่น
อืม
เป็นท่าละมะกอกแล้ว
อืม โอ้
ใส่ทิ้ง
ต้องหาถุงมาใส่แล้วเนาะ นี่ อืม
ร่วงหล่นลงมา แล้วเป็นเชือก
นี่ โอ้โห ลูกสวยๆ แล้วมันก็หวานด้วยนะมะกอกต้นนี้ หวานอมเปรี้ยว ใส่ส้มตำแซ่บแซ่บ
สี่ล้อข้าวปุ้น
ว่าจะตำซั่วสู้กินอยู่มื้อนี้พอดีตำเมี่ยงตะไคร้โอ้ย ลงไปนี่สิตำซั่ว สู้เจ้ากิน
พอแล้วเอาเยอะเกินไปแล้วมันจะหนัก
โอ้ยไปใส่ช่องฟิตไว้ นานๆทีเรามาเด้อ
มันจะหนัก
เราไม่ได้ขึ้นเขามาง่ายๆเด้
มันได้เยอะแล้ว
เอ้า
มันแซ่บอยู่บ่ต้นนี้
แซ่บมันหวาน มันหวานมันเปรี้ยวแซ่บแต่เด้อต้นนี้น่ะ ค่อยเอาไปกินใส่ทุกวัน อันนี้แหละที่เอาไปตำน่ะ
ได้เยอะแล้วล่ะ
เจ้ากินดูซิไม่เชื่อย่ำเบิ้งก็ได้ตัว
เต็มพระลานหินแล้ว
เต็มพระลานหินแล้วบ่ โอเคมันเต็มพระลานหินแล้วก็
ได้เยอะแล้วมันก็อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเอา
โอ้
นี่กองขึ้นพูนอยู่
โอ้ บ่โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวมา เก็บไปใส่ช่องฟิตไว้เลยมะกอกจะหมดฤดูกาลแล้ว เราก็จะเก็บไปใส่ช่องฟิตไว้ ไปต่อ
เดี๋ยวเจ้าเอารถขึ้นก็เอาไปเลย
ไม่แล้ว ค่อยไม่เอาขึ้นแล้ว นี่ อู้ยังเยอะอยู่เด้
ก็ล่วงหล่นลงมาเรื่อยๆ
นี่ไง นี่มันยังเยอะอยู่เด้อ ใบตองแห้งมันบ่ค่อยเห็น พูน อือหือ เวลาเราก้อยกุ้งเราก็ใส่มะกอกเด้อ
ใส่ช่องฟิตไว้มันจะได้นานบ่
โอ้ยใส่ช่องฟิตไว้จะได้นาน เวลาเราอ่อมบอนเราก็ใส่มะกอก
อะไรนะไปรออยู่ทางโน้นแล้วหนู
อืม ไหน
เจ้าแหวะ
โอ้เจ้าแหวไม่กลับไปเจ้าแหวไปกับเรา
ไปกับเรา
มันสงสารเรามันกลัวเราจะไม่มีเพื่อนเดินป่า มันก็เลยมาเป็นเพื่อนเราไป
ไปเดินเดินเดินเจ้าพาค่อยไป
ไปเจ้าแหวเป็นเพื่อนแล้ว เรามีเพื่อนเป็นเจ้าแหวละ แหวไม่กลับกับเขาแหวมากับเรา
พาไปเก็บมะกอกแล้วก็จะพาไปไหนต่อก็รอดูนะคะ
พาไปเก็บมะกอกแล้วก็พาขึ้นไป เขา ไปเพื่อ
วันนี้ไม่ได้ไปจำศีลที่วัดหลวงนะคะ
จะได้อะไรต่ออีก เพิ่มอีกป้ายแวะ
ไปหา
ขึ้นเขาไปแวะ
กอกก็ได้แล้วนะคะเอาไปใส่ต้ม เอาไปใส่อ่อมบอนเอาไปใส่ตำกุ้ง
ตำกุ้งก้อยกุ้งอ่อมบอน
เอาไปใส่ตำแจ่วหัวปลูก
โอ้ยแมน
ก็แซ่บนะคะ
อะไรแวะ
นะคะทางลง
อะไรแวะ
เจ้ยมันกลัว เพราะว่ามันจะมีแต่ขึ้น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 ขาขึ้นนี่พอได้อยู่
แวะ อย่าว่าได้แวะเอ้ย
แต่ถ้าขาลงนี่มันดึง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 ลงไป
พาค่อยเล่นได้วันนั้นน่ะแม่เจ้ย วันนั้นน่ะงูใหญ่ไล่ไอ้แวะเลยนะ
โอ้โหเราไม่กลัวป่ะจ๊ะ
นั่นแหละ ตัวดำๆใหญ่ๆเป็นจงอางเลยไล่ไอ้แหวะ
มันไม่ไล่เราหรอกวันนี้เพราะว่าเราไปตอนกลางวัน
นั่นแหละ นั่นแหละอ๋อมันไล่ตอนกลางวันนี่แหละ
โอ้
อืม
นี่นะคะขาขึ้น
อืม
เขานี่โอ้โห บางคนก็เก่งนะคะขับรถขึ้นไปถึง
ดีแต่ทางสบายแล้ว
ถ้ำนั่น
ที่เรามาทำทางแล้วเนาะ
แต่ก็เพราะว่าเรา
โอ้โหดูสินี่
ขาลง
เขาก็ฟรีอยู่เด้
ใช่
นี่
ขาลงมัน
รถเขาก็
กลัวขาขึ้นนะมันไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่า เราก็จะเอาเกหนึ่งขึ้นไปเลย แต่พอขาลง <laughs>
ขาลงก็เกียร์หนึ่งเหมือนกัน
รถไม่มีเบรก
โอ้ยแมนนั่นแหละถ้ารถไม่มีเบรกนะ
เบรกมีแต่เบรก หน้าอย่างเบรกหลังอย่างเดียวมันก็เลยมันจะปักท้าย
ใช่ ใช่เลยถ้ารถไม่มีเบรกนะใช่เลย
นี่นะ
มันก็สิไหลไปตั้งแต่พีแล้วเจ้า
พากันขึ้นเขา
ค่ำแล้วนี่
ก็เวลาขึ้นแต่วันนี้ไม่ได้หาบนะคะวันนี้ไม่ได้หาบ วันที่เราขึ้นไปปฏิบัติธรรมนะพากันหาบ
หาบตั้งแต่พี่เลยเนาะ
ข้าวของขึ้นไป
โอ้โห
แล้วก็
ถ้าเบรกดีเนี่ยมันก็เอาขึ้นมาเอาลงสินี่สบายปานนี่
นะคะ
โอ้
ค่อยให้เจ้าขึ้นอยู่
แต่ไอ้แวะก็จอบส่องอยู่เด้
แล้วก็จอบส่งรอ
แวะเอ้ย ถ้าเหตุการณ์ไม่ปกติก็เห่าเด้อแวะเด้อ
<laughs> ก็อย่าไปให้มันไล่
โอเคนะคะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เราก็พากันนะคะขึ้นเขาต่อนะคะ เดี๋ยวเราไป